สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั่วโมงที่หนึ่งนะคะ วันนี้เราจะขึ้นเรื่องของการหาค่าปริการหาค่าประมาณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นสิ่งที่คุณครูโบสรุปมาให้แล้วนะคะ อ่ะตัวที่เราต้องรู้มีอะไรบ้าง ถ้าเลขที่เขาต้องการหาแล้วลงท้ายด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ให้นักเรียน ปัดลงนะคะ ส่วนถ้าเป็นเลข ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ให้ ปัดขึ้น อันนี้นักเรียนน่าจะเข้าใจแล้ว คิดว่าพื้นฐานป สี่ น่าจะปูมาแล้วนะคะ อ่ะ ส่วนจะมาเพิ่มในของทศนิยมคือ ถ้าเป็นค่าประมาณทศนิยมหนึ่งตำแหน่งให้นักเรียนพิจารณาที่ตำแหน่งที่สอง จำดีๆนะคะ ให้พิจารณาที่ตำแหน่งที่สองนะคะ การหาค่าประมาณทศนิยม หนึ่งตำแหน่งให้ดูที่ตำแหน่งที่สองนั่นก็คือดูตำแหน่งถัดไป แล้วถ้าตำแหน่งถัดไปเป็นตัวเลขหนึ่ง สอง สาม และสี่ ให้นักเรียนปัดลง ถ้าตำแหน่งต่อไปเป็นตัวเลข ห้า หก เจ็ด แปด และเก้า ให้นักเรียนปัดขึ้นนะคะ อ่ะเช่นมาดูตัวอย่างนะคะ เพื่อความเข้าใจที่มากขึ้นเดี๋ยวดูตัวอย่างก่อนนะคะ เช่น ห้าจุดสามสี่ ค่าประมาณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคือเท่าใด อ่ะ จากที่ครูบอกว่าให้ดูที่ตำแหน่งที่สอง ถ้าหาค่าประมาณทศนิยมหนึ่งตำแหน่งให้ดูตำแหน่งต่อต่อไปถัดไปนะก็คือตำแหน่งที่สองใช่ไหมคะ ทีนี้ตำแหน่งที่หนึ่งคือเลขสาม ตำแหน่งที่สองคือเลขสี่อ่ะนักเรียนจะเห็นเลขสี่ใช่ไหมคะ อ่าตำแหน่งที่สองมันคือเลขสี่ เพราะฉะนั้นเลขสี่มันอยู่ในข้อที่บอกว่าเลขหนึ่งเลขสองเลขสามและเลขสี่ต้องปัดลงใช่ไหมคะ ต้องปัดลง อ่ะตัวนี้ก็จะอยู่ที่ ตรงนี้นะคะ ห้าจุดสามสี่ นะคะ จะอยู่ใกล้ใกล้อะไรคะ อยู่ใกล้ ห้าจุดสามศูนย์ กับอยู่ใกล้ ห้าจุดสี่ศูนย์ ตัวไหนใกล้ที่สุดคะ ดูจากเส้นแล้ว สัตอ่ะดูจากเส้นแล้วเราจะเห็นว่า ห้าจุดสามสี่ อยู่ใกล้ ห้าจุดสามศูนย์ มากที่สุดนะคะ อ่ะ ห้าจุดสามศูนย์ มันก็คือ ห้าจุดสาม เฉยๆนั่นเองนะคะ ส่วน ห้าจุดสี่ศูนย์ ก็คือ ห้าจุดสี่ นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นค่าประมาณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งของ ห้าจุดสามสี่ มีค่าประมาณเท่ากับตัวนี้คือเครื่องหมายของค่าประมาณ เท่ากับ ห้าจุดสาม เวลาตอบให้ตอบสองตัวนะคะ ตัวที่อยู่ด้านข้างนะคะ อ่า นักเรียนพอดูออกหรือยัง ถ้าเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งให้ดูตำแหน่งถัดไปนั่นก็คือให้ดูตำแหน่งที่สอง ห้าจุดสามสี่ เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ตำแหน่งที่สอง เพราะฉะนั้นต้องพิจารณาตำแหน่งที่สองใช่ไหม แล้วตำแหน่งที่สองของมันก็คือเลขสี่ เพราะฉะนั้นเลขสี่ต้องปัดลง ถ้าปัดลงจะเป็นอะไรระหว่าง ห้าจุดสาม และ ห้าจุดสี่ เพราะฉะนั้นต้องปัดลงเป็น ห้าจุดสาม ถูกไหมคะ ถ้าปัดเป็น ห้าจุดสี่ คือปัดขึ้นนะคะ ผ่านแล้วนะ ตัวอย่างที่หนึ่งผ่านแล้วนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูที่ตัวอย่างที่สองนะคะ ตัวอย่างที่สอง แปดจุดหนึ่งหก แปดจุดหนึ่งหก ครูโบใส่เครื่องหมายค่าประมาณ แปดจุดหนึ่งหก ครูโบใส่เครื่องหมายค่าประมาณคือแบบนี้นะคะ ถ้าขีดตรงๆ อ่ะ ถ้าขีดตรงๆจะเป็นเครื่องหมายเท่ากับ แต่ถ้าขีดหยักๆนิดนึงจะเป็นเครื่องหมายค่าประมาณหรือการประมาณค่า แปดจุดหนึ่งหก เขียนค่าประมาณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง อ่ะ เห็นไหม เห็นคำว่าหนึ่งตำแหน่งแล้วใช่ไหม พอหนึ่งตำแหน่งปุ๊บให้นักเรียนดูที่ตำแหน่งที่เท่าไหร่ลูก ถ้าหนึ่งตำแหน่งให้ดูที่ตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สองของมันก็คือเลขอะไรคะ เลขหกใช่ไหมคะ เลขหกจะต้องปัดขึ้นหรือปัดลง เลขหกจะต้องปัดขึ้นหรือปัดลง อ่ะ มาดู เลขห้า เลขหก เลขเจ็ด เลขแปด และเลขเก้า เราจะต้องปัดขึ้นนะคะ ตั้งแต่ห้าขึ้นไปเราต้องปัดขึ้น เพราะฉะนั้นจาก แปดจุดหนึ่งหก ก็ต้องกลายเป็น อ่ะ มันจะอยู่ที่ตรงนี้นะคะ อ่า ปึ๊บปึ๊บ อืม แปดจุดหนึ่งหก เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น แปดจุดสอง นะคะ ที่จริงมันก็คือ แปดจุดสองศูนย์ นั่นแหละ แต่คุณครูเขียน แปดจุดสอง เฉยๆ เพราะว่าเขาให้เราค่าประมาณเป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง อันนี้ก็ หนึ่ง ตำแหน่งแล้วนะคะ ห้าจุดสาม คือ หนึ่ง ตำแหน่ง แปดจุดสอง คือ หนึ่ง ตำแหน่งแล้วนะคะ อ่ะ อันนี้คือตัวอย่างการหาค่าประมาณเป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง ทีนี้ให้นักเรียนลองเปิดไปดูของเราก็คือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่หนึ่งนะคะ ไปดูเรื่องการหาค่าประมาณ อ่ะ ไปดูเรื่องของการหาค่าประมาณนะคะ อ่า นักเรียนมองเห็นไหมคะ นักเรียนมองเห็นไหมคะ แบบฝึกหัดตัวนี้นะคะ เห็นไหมอ่ะโอเคเห็นเนาะอ่ะแบบฝึกหัดตัวนี้นะคะอยู่ที่หน้าเจ็ดสิบนะคะ เขาให้เราเติมค่าประมาณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง หนึ่งตำแหน่งแสดงว่าให้นักเรียนดูที่ตำแหน่งที่สองเป็นหลักใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นให้นักเรียนขีดไว้เลยตำแหน่งที่สองคืออะไรของแต่ละข้อ ขีดไว้เลยนะคะ ตำแหน่งที่สองคืออะไรให้นักเรียนขีดไว้ก่อนเลยขีดเส้นใต้ของตำแหน่งเอาเฉพาะตำแหน่งที่สองนะคะ อืม อ่ะ ให้นักเรียนหาค่าประมาณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งแสดงว่าตัวเลขที่เปลี่ยนก็คือตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ ตัวนี้ ตำแหน่งที่สองคือเลขศูนย์เพราะฉะนั้นต้องปัดลง ก็คือเป็น ศูนย์จุดเจ็ด นั่นเอง นะคะ อ่ะตัวนี้ตำแหน่งที่สองก็คือเลขหกเพราะฉะนั้นต้องปัดขึ้นจาก สามจุดสี่ ตัวที่เปลี่ยนก็คือตำแหน่งที่หนึ่งนะคะแต่ว่าให้ดูตำแหน่งที่สอง ตัวที่เปลี่ยนก็คือตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งเดียวนะคะเพราะฉะนั้นปัดขึ้นจากเลขสี่กลายเป็นเลข เลขอะไรคะจากเลขสี่กลายเป็นเลขห้านะคะเพราะว่าเราปัดขึ้นนะคะ อ่ะตัวนี้เหมือนกันตำแหน่งที่สองของเราคือเลขสามเลขสามเราต้องปัดขึ้นหรือปัดลงเลขสาม เราต้องปัดลงใช่ไหมคะ ปัดลงเพราะฉะนั้นจากเลขหกกลายเป็นอะไรลูกตัวข้างหน้าไว้เหมือนเดิมจากเลขหกกลายเป็น เลขหกเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าปัดลงนะคะ ตัวนี้เลขเก้าเขียนไว้เหมือนเดิมก่อน ทีนี้ตำแหน่งที่สองคือเลขห้าใช่ไหมที่คุณครูโบขีดคือเลขห้าเลขห้าให้เราปัดขึ้นหรือปัดลง เลขห้าให้เราปัดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่หนึ่งจากเลขห้าปัดขึ้นก็ต้องเป็นเลข หกนะคะ เก้าจุดหก อ่ะทีนี้ดูเดี๋ยวคุณครูโบจะทำข้อที่เก้าแล้วกันอ่ะตัวนี้เก้าสิบเขียนไว้ข้างหน้าเหมือนเดิมนะคะ เก้าสิบเขียนไว้ข้างหน้าเหมือนเดิมนะคะ ที่จริงตัวนี้มันจะต้องปัดขึ้นหรือปัดลงคะ ปัดขึ้นใช่ไหมจากเก้าสิบห้ามันเป็นเลขห้าใช่ไหมคะตำแหน่งที่สองมันก็ต้องถ้าเป็นเลขแปดมันจะกลายเป็นเลขเก้าแต่ถ้าเป็นเลขเก้ามันจะกลายเป็นเลข สิบทันทีถ้าเลขสิบมันก็มาบวกกับหนึ่งข้างหน้าตัวนี้ก็จะกลายเป็น เก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์ นะคะตัวนี้จะกลายเป็น เก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์ ส่วนตัวนี้นะคะหนึ่งร้อยหนึ่งเขียนไว้เหมือนเดิม อ่ะตำแหน่งที่สองมันคือเลขแปดเลขแปดปัดขึ้นหรือปัดลงตัวตำแหน่งที่สามหนูไม่ต้องไปพิจารณานะคะพิจารณาแค่ตำแหน่งที่สองเลย เลขแปดเป็นเป็นตัวเลขที่ต้องปัดขึ้นเพราะฉะนั้นจากเลขศูนย์ก็เลยกลายเป็นเลขหนึ่งนะคะ อ่ะ จากเลขศูนย์กลายเป็นเลขหนึ่งนะคะ อ่ะข้อที่ห้าเดี๋ยวเราทำไปพร้อมกันเลยนะคะ ข้อที่ห้า สิบสองจุด สามเก้าแปด ตำแหน่งที่สองคือเลขเก้าเลขเก้าปัดขึ้นเพราะฉะนั้นจากเลขสามจากเลขสามกลายเป็นเลขสี่นะคะเพราะว่าเลขเก้าปัดขึ้นนะคะจากสามเลยกลายเป็นสี่ ตัวนี้ก็เหมือนกันยี่สิบห้า ตำแหน่งที่สองคือเลขเก้านะคะเลขเก้าปัดขึ้นนะคะจากเลขสี่กลายเป็นเลข ห้าเลยนะคะเพราะว่าปัดขึ้นนะคะ อ่าตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้สามสิบสองเขียนไว้เหมือนเดิมตำแหน่งที่สองคือเลขสี่เลขสี่ปัดลงเพราะฉะนั้นก็ต้องกลายเป็น สามสิบสองจุดเจ็ด เหมือนเดิมนะคะ สามสิบสองจุดเจ็ด ตัวนี้แปดสิบเก้า อ่าเลขเก้าปัดขึ้นนะคะจากแปดเก้าไปเป็น จากเลขแปดกลายเป็นเลขเก้านะคะอ่า หรือเท่ากับเก้าเฉยๆนั่นเองนะคะ อ่ะตัวนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะแบบฝึกหัดตัวนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะอ่ะชั่วโมงนี้คุณครูให้นักเรียนทำไปพร้อมกันเลยนะคะเนื่องจากว่า เป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างที่จะเข้าใจยากนะคะคุณครูก็เลยพาทำนะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่คุณครูพาทำนี่แหละให้นักเรียนเขียนลงไปในสมุดนะคะเขียนโจทย์เหมือนเขาแล้วก็เขียนตอบอย่าลืมนะคะเครื่องหมายตรงนี้เป็นเครื่องหมายค่าประมาณนะคะไม่ใช่เครื่องหมายเท่ากับนะคะ แล้วให้นักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่คอมเมนต์ส่งคุณครูบอกก่อนนะคะเวลาที่นักเรียนเขียนงานส่งถ้าใครไม่เขียนชื่อมาคุณครูไม่ตรวจนะคะ คุณครูไม่ตรวจนะคะใครไม่เขียนชื่อมาคุณครูไม่ตรวจหลายคนนะคะที่เขียนมาแล้วไม่ได้เขียนชื่อนะคะแล้วงานคณิตศาสตร์ที่ทุกคนส่งมานะคะคุณครูเช็คแล้วนะ ว่าใครส่งชิ้นไหนวันที่เท่าไหร่บ้างนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะอันนี้เป็นของป ห้าทับห้านะคะอันนี้คือป ห้าทับห้าเช็คแล้วนะคุณครูเริ่มเช็คแล้ว เช็คเช็คหมดแล้วแหละจริงๆอ่ะใครไม่ส่งแล้วจะไม่มีคะแนนเก็บกับเพื่อนนะคะ อ่ะตัวนี้เป็นของห้าทับสามนะคะ เหมือนอ่ะตัวนี้เป็นของห้าทับสามวันที่สิบห้ามิถุนายนใครส่งบ้างนะคะครูก็จะติ๊กให้วันที่ยี่สิบสองมิถุนายนใครส่งงานบ้างวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนใครส่งงานบ้าง ครูก็จะติ๊กให้แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะใครส่งได้คะแนนใครไม่ส่งก็คือไม่ได้นะคะครูมีหลักฐานนะคะเดี๋ยวจะมาบอกว่าคะแนนเก็บไม่มีเหมือนเพื่อนได้ยังไงอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะคะการที่นักเรียนเช็คชื่อเข้าเรียน จำเป็นต้องเช็คไหมจำเป็นแต่ไม่ใช่ว่าคุณเช็คชื่อแล้วในชั่วโมงเรียนแต่ละวิชาคุณจะไม่ส่งงานก็ได้มันไม่ถูกนะคะนักเรียนก็ต้องทำงานส่งด้วยนะคะไม่ใช่เช็คชื่อแค่เข้าเรียนวันนั้นเสร็จก็คือเสร็จไม่ได้นะคะเพราะว่าคุณครูประจำวิชาไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์หรือวิชาอื่นๆก็ตามเขาก็ต้องเช็คงานของเขาเหมือนกันเพราะฉะนั้นฝากนักเรียนทุกคนนะคะวิชาไหนที่ยังไม่ทำชั่วโมงไหนที่ยังไม่ได้ส่งให้รีบกลับไปทำนะคะเนื่องจากว่าเขาเริ่มเก็บคะแนนในภาคเรียนที่หนึ่งกันแล้วนะคะคุณครูหลายท่านเริ่มเช็คแล้วนะคะให้นักเรียนตามงานนะคะก่อนที่จะไม่มีคะแนนเก็บเหมือนเพื่อนนะคะ โอเคค่ะสำหรับชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ